สวัสดี อ่าทุกคนนะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับ อ่าเรื่องหลอดไฟอัตโนมัติเพื่อรักษาและป้องกันอาการ social jet lag นะครับ โดยอ่ามีสมาชิกดังนี้ครับ อ่าหนึ่งนายปลื้มปราดด่างดี สองนายสุประชัยพลธรรม สามนายธนาวิทย์ทองแสน มีครูที่ปรึกษาสองท่านนะครับ คือ ครูพิเชษฐ์การชัยและครูพิษณุวัฒน์สวัสดีครับ
ครับแสงไฟ ตามบ้านเรือนที่ใช้อยู่นะครับ เป็นแสงที่ไม่ค่อยจะสร้างสภาวะที่ดีสำหรับการพักผ่อนนะครับ เนื่องด้วยเนี่ยแสงเนี่ยมันมีส่วนผสมของแสงสีฟ้านะครับทำให้ ไอ เวลาที่เราจะนอนหลับเนี่ยมันต้องใช้ฮอร์โมนเมลาโทนินใช่ไหมครับ ทีเนี้ยไอแสงที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยมันมีส่วนผสมของแสงสีฟ้าทำให้ มันไปยับยั้งการหลั่งของเมลาโทนินนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ง่วงหลับหลับยากแล้วก็นอนไม่ตรงเวลานะครับ ครับทำให้มันเกิดอาการที่เรียกว่า social jet lag ขึ้นนะครับ ซึ่งทำให้นาฬิกาชีวิตเนี่ยมันเพี้ยนหรือก็คือพอเราตื่นมาแล้วเราจะรู้สึกเบลอๆนะครับ รู้สึกว่าใช้ ใช้ชีวิตได้ไม่เต็ม ไม่เต็มที่นะครับ ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งมันส่งผล ต่อการทำงานกับการใช้ชีวิตตลอดทั้งวันเลยนะครับ เช่นจะทำให้เราง่วงนอนในเวลาที่เราไม่ควรจะง่วง อย่างเช่น ตอนบ่ายทำงานอยู่ก็ง่วงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกตัวตื่นตัวตอนกลางคืน แทนที่เราจะตื่นตัวตอนกลางวันกลับไปตื่นตัวตอนกลางคืนแทนอย่างนี้ อาการอย่างนี้เรียกว่า social jet lag นะครับ ครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเรานะครับ คณะผู้จัดทำเนี่ยเล็งเห็นปัญหาตรงนี้นะครับ ทำให้พวกเราเนี่ย คิดว่า สังคมเราเนี่ยต้องมีแสงไฟที่สามารถที่จะปรับลักษณะของแสงไปตามช่วงเวลาได้นะครับ ที่ที่จะทำให้มันเข้ากับฮอร์โมนในร่างกายของเรา เพื่อให้ ไอแสงที่เราใช้อยู่เนี่ยมันไม่ไปกดการหลั่งของเมลาโทนิน แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ย เข้าสู่การพักผ่อนได้เร็วยิ่งขึ้นครับ นี่ก็คือผลงานของเรานะครับ วัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ของหลอดไฟตัวนี้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะออกแบบแล้วก็ สร้างหลอดไฟ แล้วก็จุดประสงค์หลักของเราเลยนะครับ ก็คือช่วยเหลือผู้ที่มีอาการ social jet lag นะครับ ไอ้พวกที่ทำ พวกที่นอนหลับยากนะครับ แล้วก็นาฬิกาชีวิตเพี้ยนครับผม ประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้รับนะครับ ก็แน่นอนครับเพื่อที่จะช่วยรักษาแล้วก็ป้องกันอาการ social jet lag ใน บุคคลที่มีอาการ sleep deprivation นะครับ หรือว่า บุคคลที่นอนหลับได้ยากครับ ปรับปรับนาฬิกาชีวิตของเขาเนี่ยให้เป็นปกตินะครับ แล้วก็รักษาอาการนอนไม่หลับ เพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายในช่วงระยะช่วงเวลากลางวันนะครับ ซึ่งไม่ควรจะหลับ ทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ครับ สำหรับการดำเนินงานนะครับ เริ่มจากคิดหัวข้อโครงงานนะครับ ซึ่งเราก็ได้ คิดหัวข้อโครงงานหลอดไฟอัตโนมัติเพื่อบำบัดอาการ social jet lag นะครับ โดยเริ่มจากการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับแสงไฟและสรีรวิทยาของมนุษย์นะครับ ว่าแสงไฟเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเมลาโทนินอย่างไรใน ของมนุษย์ครับ ต่อมาก็เราจะสร้าง หลอดไฟใช่ไหมครับ เราต้องมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ การต่อวงจรนะครับ เพื่อที่จะ สร้างขึ้นมาครับ แล้วก็ศึกษาการใช้โปรแกรม Arduino ไอ ดี อี นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้เขียนใส่บอร์ด Arduino Mega สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เรานำมาใช้ครับ ต่อมาเราได้ทำจัดเค้าโครงโครงงานเพื่อนำเสนอครูที่ปรึกษา แล้วก็ออกแบบ วงจรของหลอดไฟนะครับ พร้อมกับเขียนโปรแกรมครับ เมื่อได้ผลงานออกมาแล้วเนี่ย เราก็นำไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ว่ามีส่วนไหนต้องการปรับแก้ไขหรือไม่ แล้วก็นำไปทดลอง ครับ แล้วนำมาสรุปรายงานเป็นโครงงานครับ ซึ่งวิธีการรวบรวมนะครับ เราก็ศึกษาเรื่องแสงและสรีรวิทยาของมนุษย์นะครับ พบว่า แสงที่มีอุณหภูมิสี สีมากนะครับ ซึ่งจะแสดงออกมาเป็นแสงสี ฟ้าหรือสีขาวนี่ครับ มันจะ ทำให้ ไปกระตุ้นให้มนุษย์นะครับ ไม่สามารถหลั่งเมลาโทนินได้ อย่างควรที่จะเป็นในเวลากลางคืนครับ ทำให้ มนุษย์เนี่ย นาฬิกาชีวิตผิดเพี้ยนไป ทำให้ไม่ง่วงในเวลากลางคืนครับ ต่อมานะครับ ศึกษาเรื่องการต่อวงจรแล้วการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Mega สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เราก็ได้ศึกษาวงจรที่ ทำให้หลอดไฟ แอล อี ดี เนี่ยผสมสีกันให้สามารถ ปรับเปลี่ยนสีได้ตามระยะเวลาในวันนั้นๆครับ เพื่อ ให้มนุษย์เนี่ยสามารถ ปรับตัวได้ครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับก็จะมีดังนี้ครับ มีใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อใช้เขียนโปรแกรม มีบอร์ด ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เพื่อที่จะสั่งการครับ มี clock module นะครับ เพื่อที่จะกำหนดเวลานะครับว่าในเวลาเที่ยงวันเนี่ยอุณหภูมิสีที่เกิดขึ้นของหลอดไฟเนี่ยควรเป็นอย่างไร หรือกลางคืนเที่ยงคืนอย่างนี้ก็ควรเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมาเป็นสาย jumper ครับ ซึ่งก็นำมาเชื่อมวงจรเข้าด้วยกันครับ ก็จะมีบอร์ด breadboard นะครับ มีหลอด อาร์ จี บี นะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดค่าได้นะครับ ว่าจะให้แสงสีแดงเขียวและน้ำเงินเนี่ยผสมกันได้อย่างไรนะครับ ต่อมาก็เป็น resistor นะครับ หรือตัวต้านทานครับ เพื่อนำมาเขียนนำมาต่อวงจรครับ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกนะครับ ของการเขียนโปรแกรมก็คือการเขียน flowchart นะครับ ซึ่งเราได้กำหนดเวลาว่าในเวลา หก นาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาเนี่ย แล้วก็จะให้ให้ตัวหลอดไฟเนี่ยเราแสดงสีออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตามเวลาที่เราต้องการครับ ซึ่งผลการดำเนินการนะครับ พบว่าบอร์ด Arduino Mega สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยสามารถรับสัญญาณจาก Real Time Clock Module และสามารถทำให้หลอดไฟเนี่ยติดไฟได้นะครับ ต่อมาเนี่ยสามารถทำให้แสงที่มีอุณหภูมิสีแตกต่างกันได้นะครับ โดยการผสมผสมสี อาร์ จี บี ได้อย่างชัดเจนครับ แล้วก็สามารถทำให้เปลี่ยนสีได้ตามตามเวลาที่ต้องการในวันนั้นๆได้ครับ สรุปได้ว่านะครับ หลอดไฟอัตโนมัติเพื่อป้องกันและบำบัดอาการ social jet lag เนี่ยสามารถทำตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ได้ครับ นี่ก็เป็นภาพตั้งแต่เวลา หกโมง หกนาฬิกานะครับ ถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับโดยเราเนี่ยได้เก็บภาพทั้งวันนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนสีได้ตามโปรแกรมที่เราตั้งใจไว้ครับ อภิปรายผลนะครับ สามารถทำงานตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้เนี่ยทำให้ผู้พัฒนาโครงงานเนี่ยมีแนวคิดที่จะนำไปพัฒนาต่อเพื่อให้ระบบนี้เนี่ยถูกนำไปใช้งานได้จริงครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ประสบปัญหา social jet lag นะครับ
ครับสำหรับข้อเสนอแนะนะครับ ข้อเสนอแนะเพื่อการนำไปใช้นะครับ ก็คือข้อแรกหลอดไฟนี้ก็คือมันติดอยู่กับบอร์ดนะครับทำให้แบบมีความลำบากในการดูแลรักษานะครับ แล้วก็ใช้งานในการเขียนโปรแกรมเป็นภาษา C ครับ แล้วก็ข้อที่สองหลอดไฟนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงเวลาที่จะแสดงสีออกมาต่างๆได้โดยการเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากเอาไปประยุกต์ใช้แบบต่างๆนะครับก็สามารถเขียนมันให้เป็นแบบที่ต้องการได้ครับ ข้อเสนอแนะเพื่อการศึกษาต่อนะครับ ข้อแรกก็คือ ควรใช้ controller ที่เล็กลงนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการดูแลรักษาแล้วก็การเคลื่อนย้ายนะครับ ข้อสองก็คือหลอดไฟนี้สามารถนำไปพัฒนาต่อได้นะครับ ให้เป็นหลอดไฟที่มีแสงสว่างเหมือนหลอดไฟบ้านที่เราใช้ นะครับ เพราะว่าในในการทดลองนี้ยังเป็นหลอดที่เล็กอยู่นะครับ
นี่ก็จะเป็นตัวอย่าง ผลงานที่พวกเราได้ทำขึ้นมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ทางฝั่งซ้ายมือนะครับทำการต่อวงจร เขียนโปรแกรมใส่นะครับทำให้ สามารถแสดงสีแสงที่มีอุณหภูมิสีที่แตกต่างกันได้ครับ ซึ่งฝั่งทางขวาของรูปนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างโปรแกรมที่เราได้เขียนใน Arduino ไอ ดี อี นะครับ เพื่อที่จะ ทำให้หลอดไฟของเราเนี่ยทำงานได้ครับ พวกเราก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ